ลม กัดแล้วครับเดี๋ยวครับ มาเลยโอ้ มาเลยครับตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวก่อนเนาะ อ่า โอ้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 เซครับ จับกล้อง จับไปจับมา <laughs> งงไปหมดเลยครับ โอ้ ไซส์สวยเลยครับ กบยางแก้คันนะครับอือ ตอนนี้เข้า เต็มๆเลยครับ อ่าลมอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับผม ก็พยายามหลบลมนะครับตั้งกล้องต่ำๆนะครับ ลมแรงมาก กบยางแก้คันนะครับผมกับหมายที่เอ่อ มีพวกสวะพวกเศษหญ้าลอยๆประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถลากได้นะครับผม สุดยอดลมครับ โอเคครับกบยางแก้คันนะครับผมตีตามช่องตามรูนะครับเนี่ยอ่าหมายนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อ เป็นรูนะครับ ปลามันก็จะขึ้นหายใจตรงตรงที่ว่างนะครับผม เราก็พยายามหาตรงที่มันเป็นช่องครับแล้วลองตีดูครับ รูนี้มีตัวครับสองไม้รู้เรื่องครับผม กบยางแก้คันนะครับผมตัวนี้เข้าเต็มคอเลย โอเค ฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับกบยางแก้คัน